คออำคัมคออัคําไม่เอกคัาคออัคําไม่โทคํางออัมงางออางงาไม่เอกงางออามงาไม่โทงาชออัชําชออัชําไม่เอกชั่ชออัชําไม่โทช้ําทออัทำ ออัมทำไม่เอกททออัทำไม่โททำนออานนำนออันำไม่เอกนำนออันำไม่โทน้ำทออัพัมพออัพัไม่เอกพัพออําพัไม่โทพําฟออัฟัฟออัฟเอกฟัม ฟออมฟัมไม่โทฟัมมออมมัมมออมมัมไม่เอกมัมมออมมัมไม่โทมัมยออมยัมยออมยัมไม่เอกยัมยออมยัมไม่โทย้มรออมรำรออมรำไม่เอกดรำรออมรำไม่โทรดร lo âm lâm lo âm lâm mấy ếch lâm lo âm lâm mấy thô lâm vò âm vâm vò âm vâm mấy ếch vâm vò âm vâm mấy thô vâm hò âm hâm hò âm hâm mấy ếch hâm hò âm hâm mấy thô hâm